สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ JP16 tarot Channel ผู้รับสารจากจักรวาลแปลความหมายด้วยการอ่านหน้าไพ่ทาโร่หมอแจนนะคะ คลิปนี้ส่องเขาเมื่อเราถอยออกมา พลังงานของชาวธาตุดินพฤษภกันและมังกรนะคะ วันที่เป็นแบบตะวันตกนะคะ ส่วนใครที่อยากได้คำตอบเป็นของคุณเอง รบกวนนะคะปรึกษาหมอแจนนะ ตอนนี้จัดโปรโมชั่น สองพัน นะคะ คุย สอง ชั่วโมง ครั้งละ หนึ่ง ชั่วโมงนะ เอาละค่ะ ขอคนที่พร้อมโอนนะคะ ดูราคาดูกฎกติกาให้ครบถ้วน ถ้าคนไม่พร้อมโอนไม่ต้องแอดไลน์ ไอ ดี หาหมอแจนนะคะ ขอบคุณมากๆเลยชาวธาตุดินนะคะสำหรับคนเอ่อคนที่เข้ามาชมคลิปคนที่เข้ามาติดตามนะคะ ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ เอาละค่ะ วันนี้เราจะมาส่องชีวิตคนของคุณนะคะ การอ่านพลังงานเป็นการอ่านตามหน้าไพ่โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังนะคะ หมอแจนไม่ได้รู้จักคนของคุณเป็นการส่วนตัว และไม่ได้รู้จักชาวธาตุดินเป็นการส่วนตัวนะคะ ขอบคุณมากๆเลยที่ติดตามกันมาด้วยดีเสมอมานะคะ มาค่ะ ขอดูพลังงานคนของชาวธาตุดินหน่อยเมื่อคนเอ่อเขาคนนั้นนะคะ คุณถอยออกมาแล้วนะ ไม่ว่าจะเป็นความสัมพันธ์อย่างไร ขอให้ไพ่ได้เปิดได้บอกนะคะ เป็นการอัปเดตพลังงานสถานการณ์ มาค่ะ เราจะเล่าถึงพลังงานของเขาแล้วก็ความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณในความสัมพันธ์นี้นะคะ เน้นนะ เอาละเรามาเริ่มด้วยกันเลยนะคะไพ่ใบแรกนะคะ Queen of Cup คนนี้กำลังคิดถึงคุณนะคะ คิดถึงความสุข คิดถึงสิ่งที่เคยเจอและเคยทำร่วมกันกับคุณนะคะ มีการอยากเริ่มการติดต่อสื่อสารหรือพูดคุยนะคะ พร้อมทั้งแอบสืบแอบส่องรายละเอียดของคุณอยู่ทางโซเชียลออนไลน์หรือ Facebook ก็ได้นะ Instagram นะนะ Wheel of Fortune นะ เขาส่องเขาดูคุณอยู่ตลอดเวลานะ เขาต้องการความสุข เขาต้องการความรัก การดูแลเอาใจใส่นะ ชาวธาตุดินนะ เขาบอกว่าคนคนนี้ดูคุณอยู่ตลอดเวลานะ The Magician กำลังคิดและวางแผนการอะไรบางอย่างนะ วางแผนการที่อยากจะวนกลับมาเจอกัน เขากำลังนั่งรอคอยนะคะ ด้วยความรู้สึกกังวลสับสนลังเล เพราะว่าตอนที่มีคุณเนี่ยมันมีความสุข เวลาที่ไม่เจอหน้าคุณไม่มีคุณ แต่ไม่ได้ติดต่อสื่อสารไม่ได้พูดคุย เขาอยากจะรู้ว่าชีวิตคุณมีความสุขไหมกับการที่ไม่มีเขา ถามว่าเขาอะอยากจะพูดคุย อยากจะให้ อยากจะให้โลกอะอยากจะให้จักรวาลเนี่ยนะ อยากจะให้พรหมลิขิตอะทำงานเหวี่ยงทำให้คุณและเขาอะได้ย้อนกลับมาเจอกัน หรือตัวเขาเองอะอยากจะนะคะอยากจะได้รับการติดต่อสื่อสารจากคุณ อยากได้เจอคุณนะคะ อยากได้รับความรู้สึกดีๆ มิตรภาพความเป็นเพื่อน หรืออยากเจอหน้าคุณ ตอนนี้คนของชาวธาตุดินกำลังนึกสิ่งนี้อยู่นะคะ คือแบบว่าอืมจะมีโอกาสได้วนกลับมาเจอกันไหม สมมุติว่าคุณทำงานร่วมกันเป็นเพื่อนกันหรือได้พูดคุยทางโซเชียลออนไลน์หรือใดๆก็ตามแต่นะคะ คนคนนี้ยังคิดสิ่งนี้อยู่นะ ส่วนชาวส่องนะคะชาวส่องนะธาตุไฟธาตุน้ำและธาตุลมนะคะ ถ้าพลังงานสลับก็คือไปสลับกันเอาเอง ส่วนสมมุติถ้าคุณเป็นธาตุดินพฤษภกันมังกร และคนของคุณก็อยู่พฤษภกันมังกรหรือใดๆก็ตามแต่ในพลังงานธาตุดินนะคะ energy เนี้ยนะเป็นสำหรับคนที่อะไรคะคนที่เข้ามาชมคลิปนี้คนเป็นหมายถึงว่าฝั่งของเขานะคะ ไม่ได้เป็นพลังงานของคุณ แต่บางคนนะคะ ถ้าคุณอะ ไม่ได้มีพลังงานเขาเรียกว่าไม่ได้มีพลังงานของคนอื่นที่เชื่อมโยง เราบังเอิญผ่านมาชมคลิปนี้ แล้วคุณได้ฟังคลิปนี้นะคะ ชาวธาตุดิน บางที energy หรือพลังงานเนี้ยก็อาจอยากจะบอก หรือข้อความจากใครบางคนอยากส่งมาถึงคุณก็เป็นไปได้นะคะ เขาอาจจะกำลังคิดหรือรู้สึกสิ่งนี้อยู่ในในช่วงขณะที่หมอแจน เปิดไพ่นี้นะคะ ให้คุณได้รับทราบได้รับฟังได้รับฟังนะคะ ไม่มีความบังเอิญนะคะ ที่คุณจะได้มาชมคลิปของหมอแจนนะสำหรับใครที่บังเอิญเข้ามานะ เอาละค่ะนะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูต่อว่าส่องชีวิตเขานะคะ เขาคิดแล้วรู้สึกอย่างไร เขาบอกว่าตัวคุณนะนะคะ ตอนนี้ดูเหมือนปกป้อง protect นะปกป้อง protect ความน่ารักความจิตใจดี ความอบอุ่นอ่อนโยนของคุณ แล้วก็ เขาเรียกว่า จัดขอบเขตนะคะ ถอยหลังออกมาเพื่อปกป้องความรู้สึกของตัวคุณเอง แล้วก็ไม่ได้เปิดใจที่จะให้ใครอะนะเข้าไปเข้าไปรักหรือเข้าไปเลือกคุณง่ายๆนะคุณคุณจัดเรียงลำดับขอบเขตหรือสร้างกำแพงขึ้นมาเพื่อปกป้องอะนะตัวของคุณเอง ปกป้องความใจดีของคุณนะที่จะไม่อยากไปแสดงออก ไม่อยากไปดูแล take care ไม่ได้อยากเอาความสุขของคุณเนี่ยนะไปเสิร์ฟให้คนอื่น หรือไปเสิร์ฟให้เขาโดยที่เขาอาจจะไม่เห็นคุณค่าในอดีตหรืออะไรก็แล้วแต่นะสิ่งที่คนคนนี้รู้สึกนะแต่ทีนี้เขาอะกำลังรู้สึกว่าเขาอะยังยึดนะยังยึดคุณไว้ แต่ในความไม่แน่ใจในความลังเลใจด้วยนะคะไม่แน่ใจลังเลใจหมายถึงว่าเขาคิดว่าคุณอะ เอ่อยังจะอยากเจอเขาไหมนะยังจะอยากมีความรู้สึกดีต่อต่อเขาไหมนะยังจะเป็นมิตรภาพต่อกันได้ไหมหรืออะไรแบบนี้ แต่ถามว่าเขายังยึดคุณไว้เป็นคนสำคัญของเขาไหมใช่นะคะ ชาวธาตุดินเนี่ยนะเขามองว่าคุณอะนะเป็นคนที่ให้ความสำคัญนะตอนนี้นะให้ความสำคัญต่อตัวเอง ให้ความสัมพันธ์ต่อเขาให้ความสัมพันธ์ต่อเพื่อนหรือคนอื่นๆรอบข้างเนี่ยนะคุณฉายแสงแห่งความใจดี จิตใจดีอบอุ่นอ่อนโยน พร้อมดูแลปกป้องตัวเขาเองด้วย แต่ตอนนี้ตัวคุณน่ะนะจะเอาพลังงานสิ่งนั้นน่ะนะเพื่อมาโปรเทคปกป้องตัวเอง เอาความใจดีความสุขความสดชื่นอะไรอุดมสมบูรณ์ของคุณน่ะมาอยู่ที่ตัวของคุณเอง โดยที่นะหันหลังหันหลังให้กับเขาไม่ได้สนใจสิ่งนั้นนะคนคนนี้กำลังนะส่องหรือดูคุณอยู่ไกลๆคุณอาจจะไม่รู้ก็ได้นะเขามองดูอยู่ว่าสิ่งเนี้ย มันเป็นความท้าทาย นะเขากำลังรู้สึกเขากำลังคิดว่าคุณอะ สร้างเกราะป้องกันตัวเองขึ้นมาเพื่อไม่ให้เขาอะเข้ามาถึงคุณ นะและก็ไม่ให้พลังงานของคุณอะนะแผ่ไปถึงเขานะคุณกำลังเป็นสิ่งนี้อยู่เขากำลังคิดหาวิธีการ นะหาวิธีการการเอ่อการสร้างกำแพงของคุณอะการโต้กลับการโต้แย้งของคุณเนี่ยนะหมายถึงว่าป้องกันโปรเทคตัวเองว่าอย่ามายุ่งนะอย่ามายุ่งให้เขาเป็นในลักษณะเหมือนคนร่วมงานเพื่อนหรือคนรู้จักแค่นั้นนะชาวธาตุดินเขากำลังมองสิ่งนี้หรือรู้สึกสิ่งนี้ในความสัมพันธ์ว่าเขากำลังหาวิธีการอย่างไรดีที่ ในอดีตอะนะคะในอดีตอะไรก็แล้วแต่ที่ผ่านมาเนี่ยนะมันเป็นเหมือน จากประสบการณ์ของคุณอะนะทำให้คุณอะไม่ไว้ใจเขานะไม่ไว้วางใจเขา เขาบอกว่าตอนนี้นะเขาบอกว่าคนคนของคุณนะชาวธาตุดินชีวิตเขาเนี่ยเขากำลังมองว่าอยากให้อุปสรรคปัญหาหมอไม่รู้ว่าอุปสรรคปัญหานี้มันคืออะไรนะคะ เอาง่ายๆเลยเขากำลังมองว่า มีใครบางคน ที่อยู่ในกลุ่มของคุณ นะ อยู่ในกลุ่มของคุณนั่นแหละ มันมีลักษณะพลังงานของคำพูดหรืออะไรบางอย่างที่เขามองที่เขารู้สึกนะคะหรือเพื่อนเขาอยู่ในกลุ่มเขาเพื่อนคุณอยู่ในกลุ่มคุณหรืออะไรก็แล้วแต่ที่ได้ร่วมงานกันที่รู้จักกันนะคะมันมีการพูดให้ความสัมพันธ์เนี้ยไม่ไปไหนนะคะไม่ไปไหนหรือมีอุปสรรคในความสัมพันธ์น่ะนะคะ เขากำลัง เขากำลังหาวิธีการป้องกันนะคะ ในความสัมพันธ์นี้กำลังหาทางออกในความสัมพันธ์นี้ที่จะพยายามกลับมาเริ่มความสัมพันธ์ใหม่หรือนะมีโอกาสที่คนคนนี้จะเดินทางมาหาคุณหรือจะทำยังไงก็ได้ให้อุปสรรคและปัญหาในความรักในความสัมพันธ์ครั้งนี้นะมันไม่มีอุปสรรคมันผ่านพ้นไปได้ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนร่วมงานของเขาเพื่อนร่วมงานของคุณ หรือเพื่อนที่อยู่ในกลุ่มทั้งคุณและเขาที่รู้จักกันนะคะเขาอยากให้อุปสรรคและปัญหาเนี่ยมันหายไปในความสัมพันธ์นี้และในโอกาสข้างหน้านะคะเขาอะคิดว่านะจะเดินทางไปหาคุณหรือคุณอาจจะได้เดินทางมาเจอเขานะเขาหวังว่าจะได้เราอะจะได้ยังจะได้เจอกันและกันนะคะ เอาละค่ะเรามาเปิดไพ่อิทธิพลที่แฝงเร้นนะ เขาบอกว่า The Lover นะคะไพ่ความรักนะเขาบอกว่า คนคนนี้นะคะชาวธาตุดิน นะมีพลังงานของราศีมิถุน หรือราศีพฤษภก็ได้นะคะหรือคนที่เกิดธาตุลมก็ได้ธาตุลมธาตุไฟธาตุดินได้หมดทุกธาตุนะคะเขาบอกว่ามีพลังงานราศีมิถุนคือคนคนนี้รักคุณ นะคะพยายามส่งนะคะพยายามส่งพลังงานนะคะส่งพลังงานที่เป็นสายสัญญาณบอกคุณอะไรบางสิ่งบางอย่างนะหมอกำลังรู้สึกว่าเขาน่าจะโพสต์เพลงหรือโพสต์อะไรบางอย่างโซเชียลออนไลน์ที่สื่อในลักษณะถึงคุณ นะหมอกำลังเห็นพลังงานสิ่งนั้นหรือมันเป็นสายสัญญาณที่เซนส์ของหมอแจนรับรู้ว่า คนนี้โพสต์อะไรบางอย่างทางสื่อโซเชียลออนไลน์นะให้สื่อไปในถึงคุณว่ารอคอยที่จะเจอคุณอยู่นะรักคุณอยู่นะคิดถึงคุณอยู่นะอยากได้มิตรภาพได้ความรักได้คนจิตใจดีได้คนน่ารักอย่างชาวธาตุดินกลับไปอะไรประมาณนี้นะเขากำลังคิดสิ่งนั้น นะคะทีนี้ บางสิ่งบางอย่างนะคะในสถานการณ์ไม่ว่าความรักความสัมพันธ์หรืออะไรใดๆก็ตามแต่เนี่ยนะคะเขาคิดว่าไม่อยากให้มันมีอุปสรรคปัญหาโดยที่อาจจะ เอ่อ เขาเรียกว่าปกป้องความสัมพันธ์นี้จากบุคคลอื่นไม่อยากให้บุคคลอื่นรู้อะนะคะสมมติว่าคุณกับเขากลับมาเจอกันหรือกลับมาติดต่อสื่อสารเนี่ยเขาอะไม่อยากให้เพื่อนหรือคนในกลุ่มอะที่รู้จักทั้งคุณและเขาเนี่ยมีอิทธิพลสร้างปมเงื่อนปัญหาขึ้นมาอีกนะแสดงว่าชาวธาตุดินนะตัวคุณและตัวเขาเนี่ยจะต้องมีเพื่อนที่เป็นกลุ่มเดียวหรือที่รู้จักแล้วคนอื่นนะคะอาจจะเป็นเพื่อนหรือคนในกลุ่มในร่วมงานในหน่วยงานเลยอะไรก็ได้ที่ไม่ได้สนับสนุนสร้างเป็นปมปัญหาทำให้คุณกับเขาเนี่ยมีปัญหาหรือขยับความสัมพันธ์ไม่ได้คือสร้างสถานการณ์อะไรก็แล้วแต่ขึ้นมานะคะอาจจะเป็นคำพูดก็ซิปอาจจะเป็นคำพูดใส่ร้ายอาจจะเป็นคำพูดใส่ไคหรืออาจจะเป็นคำพูดฝั่งพูดไปเป่าหูคนของคุณหรือไปเป่าหูคุณหรืออะไรก็แล้วแต่นะคนที่ไม่หวังดีไม่พึงประสงค์อะไรอย่างนี้นะคะเป็นสิ่งนั้นนะที่หมอแจนจับพลังงานนะคะ ทีนี้มาดูต่อนะ The Chariot มีราศีกรกฎลัคนากรกฎนะคะคนคนนี้เขาบอกว่าเขาอะยังอดทนนะคะอดทนรอคอยมากเลยอดทนรอคอยที่ตัวเขาเองจะเดินทางหรือคุณก็ได้ที่จะต้องเดินทางนะคะอดทนมากๆเลยนะเขาพยายาม ไม่ได้แสดงออกความต้องการของเขาต่อบุคคลอื่นหรือบางทีตัวคุณนะก็อาจจะไม่รู้ก็ได้ชาวธาตุดินว่าเขาอะรอการเดินทางแต่หมอแจนเชื่อว่าคนที่มาชมคลิปนี้มากกว่าส่วนใหญ่ที่คุณเป็นคนเดินทางไปหาเขาตรงนั้นในสถานที่ทำงานหรือคุณอาจจะต้องไปเกี่ยวข้องเรื่องงานหรือเรื่องเรียนเรื่องอะไรใดๆก็ตามแต่ในสถานที่เขาอยู่ เพราะว่ามันเป็นไพ่การรอคอยที่จะเจอคุณนะคะเขาบอกว่าเขารอคอยความรักความสัมพันธ์นี้ด้วยความอดทนเขาก็จะพยายามเอ่อเขาเรียกว่าอะไรอ่ะใช้ชีวิตของเขาไปนะโดยที่นะเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเหมือนไม่ได้คาดหวังว่าเออความสัมพันธ์นี้จะมีโอกาสได้วนกลับมาเจอกันไหมได้มีโอกาสมาร่วมงานไหมนะคะแต่ทีนี้เขาก็รู้สึกเหมือนว่าอยากจะเจอคุณอยากจะเจอคุณ อยากจะเจอหน้าคุณอะนะคิดถึงอะไรอย่างเงี้ยอยากจะเออเขาเรียกว่าอะไรเหมือนเขา move on จากคุณไม่ได้อะนะ move on ไปไม่ได้หมายถึงว่าสมมุติว่าถ้าเขาอะใช้ชีวิตของเขาไปหรือไปเจอใครไปเจอเพื่อนร่วมงานไปเจอคนอื่นหรืออะไรกันใดๆก็ตามแต่เนี่ยนะคะ มันไม่ใช่พลังงานที่ตอบโจทย์ที่ทำให้เขามีความสุขไม่เป็นพลังงานที่ดูอบอุ่นอ่อนโยนจิตใจดีปรารถนาดีกับเขาอย่างแท้จริงเป็นความสุขเป็นมิตรภาพและทำให้เขาชุ่มชื่นจิตใจมันไม่ได้เป็นสิ่งนั้นนะคะเขาก็เลยรู้สึกเหมือนว่าเขารอคอยที่จะเจอหน้าคุณนะคะไพ่ เอ่อ The Chariot เนี่ย การอดทนนะที่จะเดินทางหรืออดทนรอคอยคุณที่จะเดินทางและให้ความรักความสัมพันธ์นี้นะมันไปในอนาคตนะคะอดทนนะอดทนที่รอเจอหน้าคุณนั่นเองนะคะในความรู้สึกของเขานะ Two of Cups และเขาก็คิดด้วยนะคะว่า เอ่อ คนคนนี้รู้สึกเหมือนว่าเขามั่นใจแล้วว่าตัวคุณก็ชอบเขารักเขาและเขาก็รักคุณต่างคนต่างรอคอยที่จะเจอหน้ากันเนี่ยคนคนนี้กำลังคิดสิ่งนี้อยู่นะคะถึงแม้ว่ามันจะเป็นความอดทนเรื่องการไม่เข้าใจกันคนอื่นไม่สนับสนุนในความสัมพันธ์ของเราสองคนหรืออดทนระยะทางว่ามันห่างกันไปนานและหรืออะไรใดๆก็ตามแต่นะคะ เขาก็คิดว่าอย่างไรเนี่ยจะต้องมีที่คุณอะความอดทนของคุณหมดลงแล้วก็เดินทางไปตรงนั้นเพื่อเจอเขาหรือเขาหมดความอดทนแล้วก็เดินทางมาเจอคุณอะไรแบบนี้มันเป็นคล้ายๆสิ่งนั้นมากกว่านะคะเพื่อนๆเอ่อพลังงานไพ่ Judgment นะคะ Judgment นะ ทีนี้เขาบอกว่า Judgment เนี่ยมันเป็นถึงการตื่นรู้หรือการตกผลึกหรือเรื่องราวเก่าๆหรือใดๆอะไรก็ตามแต่ที่มันเหมือนหาคำตอบไม่ได้นะคุณจะได้รับการติดต่อสื่อสารหรือคุณจะได้เจอคนคนนี้เหมือนว่าสิ่งที่ผ่านมาในอดีตน่ะที่เขาคิดว่ามันเป็นปมปัญหาหรือใครผูกปัญหาให้เราสองคนหรือใดๆก็ตามแต่ไม่ว่าฝั่งคุณหรือฝั่งเขานะคะชาวธาตุดินหมอเชื่อว่าเนี่ยสิ่งนี้มันเหมือนมันถึงเวลาที่มันจะหลุดออกไป สิ่งเก่านะสิ่งเก่าสิ่งเดิมที่เขาคิดถึงแต่ปัญหาหรือคิดถึงเรื่องความเจ็บปวดเสียใจหรือมีใครบางคนพูดใส่ร้ายในเกี่ยวกับในทำนองตัวคุณเองก็ได้เพื่อให้เขาฟังเขาก็เลยรู้สึกเจ็บปวดเสียใจนะมันอาจจะหลุดออกไปนะหลุดออกไปหรือเขาอะเข้าใจเข้าใจมากยิ่งขึ้นเข้าใจในมุมมองของเขาเองอะนะที่เขาเข้าใจว่าโอ้อุปสรรคปัญหามันเป็นสิ่งนี้แล้วก็เขาอาจจะคิดว่าเป็นเพราะการกระทำของเขาเองด้วยนะการที่เขาหวาดระแวงไม่ action นึกถึงแต่ปมปัญหาหรือหูเบาอะไรก็แล้วแต่ทำให้ความสัมพันธ์เนี้ยนะมีปัญหาและมันก็ทำให้ตัวคุณนะเจ็บปวดเสียใจนะคะหรือเขาไม่ได้ทำอะไรบางสิ่งบางอย่างและก็ทำให้สิ่งนั้นนะเขาก็ต้องต้องเสียใจทำให้ความสัมพันธ์เนี้ยไม่ได้เริ่มนะ Ace of Pentacles ต่างคนต่างไปหันหลังนะต่างคนต่างหันหลังเพื่อไปโฟกัส งานเงินของตัวเองนะเหมือนว่ากลับไปทบทวนนะคือเหมือนว่าหันหลังคือไม่ได้สนใจที่จะพัฒนาความรักความสัมพันธ์ที่มันควรจะเป็นมันควรจะเริ่มต้นความรักความสัมพันธ์และพัฒนาไปอย่างมั่นคงหรืออะไรใดๆก็ตามแต่นะ ตัวเขาเองอ่ะก็คือเหมือนว่าหันไปโฟกัสที่งานที่เงินหรือตัวเองหรืออะไรก็แล้วแต่หรือตัวคุณก็ได้ชาวธาตุดินที่หันหลังอะไปโฟกัสเรื่องงานเรื่องเงินนะของตัวเองในชีวิตของตัวเองแหละแต่แต่ทำไมคะมันเป็นการทบทวนมันเป็นการนึกเพื่อทบทวนด้วยนะคะในระยะเวลาที่ถอยหรือห่างออกมาเนี่ยหรืออะไรก็แล้วแต่คนคนนี้ก็นึกว่านะนึกอะไรคะนึกว่าเขาอะกำลังจะทำยังไงดีนะที่พูดหรือบอกหรือการกลับมาเจอกันครั้งเนี้ยสมมุติว่า เขาคิดว่าอยากให้จักรวาลอ่ะมันมีอิทธิพลที่ทำให้อะไรก็แล้วแต่สมมติดลใจให้คุณไปเรียนตรงนั้นให้คุณไปสถานที่นั้นแล้วก็ไปเจอเขาอะไรก็แต่ให้ดลใจแบบนี้นะหรือให้หน่วยงานสั่งว่าให้คุณได้เดินทางไปเพื่ออยู่ตรงนั้นอะไรก็แล้วแต่หรือสั่งให้เขามาที่ทำงานคุณอะไรก็แล้วแต่เนี่ยเขาอยากให้มันเป็นเรื่องแบบ บังเอิญแบบนี้หมายถึงว่าไม่ได้จงใจอ่ะไม่ได้จงใจที่แบบว่าจะกระทำจริงๆนะคะเพราะหมอกำลังรู้สึกว่าคนคนนี้ไม่สามารถที่จะเดินทางได้นะชาวธาตุดินหมอกำลังเห็นพลังงานนั้นหมอกำลังเห็นพลังงานว่ามันเป็นฝั่งผู้หญิงมากกว่าที่จะเดินทางเดินทางออกไปตรงนั้นในสถานที่นั้นนะคะเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่เหมือนคนคนหนึ่งอะนะเพราะเวลาเราอ่านพลังงานเราจะอ่านของผู้ชายถูกไหมคะอ่ะผู้ชายที่รอคอยอยู่ที่จะเจอเราอย่างเงี้ยนะคะอาจจะร่วมงานยังไม่ได้เป็นแฟนเขาก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะมาหาเราไม่รู้จักบ้านเราไม่รู้จักคอนโดเราหรืออะไรแล้วแต่ไม่ได้มีการมาหาขนาดนั้นนะคะมันก็เลยทำให้เขาไม่สามารถทำสิ่งนั้นได้ก็ได้แต่คิดว่าเออโชคชะตาน่าจะมีอะไรที่ทำให้คุณอะ ได้ไปตรงนั้นได้ไปเรียนตรงนั้นได้ไปอยู่ชุมชนนั้นแอเรียนั้นและเขาก็เจอคุณหรือได้ร่วมงานกันอีกนะคะเขาคิดเขาคิดว่ามันน่าจะมีสิ่งที่ได้วนกลับมาได้เจอหน้ากันนะได้กลับมารักกันและเขาอะรอคอยที่จะพัฒนาความรักความสัมพันธ์เหมือนเขารออะนะรอว่าความสัมพันธ์ มันน่าจะเริ่มต้นเพื่อขยับ ขยับอะไรคะ เอ่อ ขยับปรับความเข้าใจที่เขาไม่เคยกระทำจนทำให้ตัวเขาเองเจ็บปวดเสียใจการเชื่อคนง่ายการหูเบาก็ได้ความเจ็บปวดเสียใจหรือการกระทำของเขาใดๆบางสิ่งบางอย่างที่ ที่ทำให้คุณตัดสินใจถอยหรือห่าง ห่างออกมาหายออกมาจากงานหรือวงโคจรในชีวิตเขาอะมันเป็นสิ่งที่เขาอะเจ็บปวดเพราะเป็นการกระทำของเขาเอง เป็นการกระทำของเขาเองด้วยเพราะว่าเขาคิดถึงแต่ปัญหาหรือผูกเงื่อนปัญหามานั้นและมันก็ทำให้เขาว่าเจ็บปวดเสียใจ นะคะ มันเป็นสิ่งนี้เหมือนว่าการที่ไม่ทำงานในความสัมพันธ์มันจะต้องสิ้นสุดลงนะคนของคุณอ่ะจะต้องคิดได้สิ่งนี้นะคะชาวธาตุดินนะคะว่า เวลาที่เขาอ่ะไม่แสดงออกความรักความรู้สึกหรือต้องการคุณหรืออะไรใดๆก็ตามแต่นะคะว่าแคร์คุณรักคุณหรืออะไรก็แล้วแต่อยากมีคุณในชีวิตอ่ะ เขาไม่ทำสิ่งนั้นเองและตัวเขาเองนั่นแหละที่เจ็บปวดนะคะเวลาก็ได้เป็นตัวพิสูจน์แล้วว่า เวลาที่ไม่มีคุณอ่ะมันไม่ดีนะ คุณเป็นคนนั้นที่เขาอ่ะมานั่งไต่ตองหรือนึกแล้วว่าอยากจะอยากจะเริ่มต้นเป็นความรักนะคะอยากจะได้เป็นคนนั้นอ่ะเป็นคนสำคัญนะเพราะ Empress มันลงฝั่งของคุณนะคะคือคุณเป็นคนที่ทำให้เขามีความสุข Empress นี่คือเป็นคนเห็นอกเห็นใจนะคะเห็นอกเห็นใจเขาจิตใจดีแล้วก็ทำให้เขามีความสุข พลังงานของคุณอะทำให้เขารู้สึกปลอดภัยและมีความสุขนะคะ แสดงว่าคนอื่นรอบข้างเขาที่เขาเจออะ ไม่ได้มีพลังงานที่เป็นเหมือนอ่าเขาเรียกว่าเป็นเป็นคู่เป็นเนื้อคู่หรือเป็น soul family ที่ทำให้เขารู้สึกไว้วางใจนะมีแต่คนพูดถึงแต่ปัญหาหรือใช้คำพูดหรือวิธีการหรืออะไรก็ได้ที่เป่าหูทำให้เขาอะไม่ไม่กล้าแสดงออกความรักความสัมพันธ์ต่อคุณหมอเชื่อว่ามันน่าจะเป็นบุคคลอื่นที่มีอิทธิพลนะพูดหรือเป่าหูไม่ทำให้เขาแสดงออกความรักต่อคุณ และก็บางคนก็มาเป่าหูคุณเมื่อให้แสดงออกความรักต่อเขานะทำให้อุปสรรคปัญหาเนี่ยมันยิ่งห่างกันไปห่างไปห่างไป ก็เกิดความเจ็บปวดเสียใจ นะคะเพื่อนๆ เอาละค่ะแนวโน้มความรักความสัมพันธ์ของคุณและคนคนนี้ในอนาคตนะคะ ชาวธาตุดิน ถ้าคุณรู้สึกว่ามันมี energy พลังงานที่ตรงนะคะแนวโน้มความรักความสัมพันธ์ที่คุณกับเขาจะเกิดขึ้นในอนาคต จากนี้ไป หก เดือน หรือความรักความสัมพันธ์ฝั่งคุณและฝั่งเขาเป็นอย่างไรอันนั้นนะคะสนใจแอดไลน์ดูดวงส่วนตัวกับหมอแจนได้เดี๋ยวหมอแจนจะให้คำตอบเป็นของคุณเองนะคะ ตอนนี้หมอจัดโปรโมชั่น สองพัน นะคะ สอง ชั่วโมงนะคะ เฉลี่ยแล้ว สามสิบ นาที สี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาท แอดไลน์ ไอ ดี มาเราจะให้คำตอบเป็นของคุณเองนะคะเอาละค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณและสวัสดีค่ะ